ส่องพัฒนาการความสวยของลำไยไหทองคำไม่น่าเชื่อเธอมาไกลมากๆค่ะ ไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเองค่ะสำหรับนักร้องมากความสามารถลำไยไหทองคำด้วยน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ท่าเต้นไม่ธรรมดา แถมความแซ่บและ entertain ผู้ฟังก็ไม่ธรรมดาด้วยละค่ะ เวลาไปไหนเนี่ยก็แฟนคลับเนี่ยติดขอบเวทีกันเป็นประจำล่าสุดประจักษ์ชัยไหทองคำเจ้าของค่ายได้ออกมาโพสต์ภาพย้อนวัยเมื่อเจ็ดปีครั้งที่แล้วตอนที่สมัยลำไยไหทองคำมีค่าตัวไม่กี่พันค่ะพร้อมข้อความระบุว่าวันนี้เมื่อเจ็ดปีที่แล้วเส้นทางสายไหก่อกำเนิดลำไยไหทองคำเริ่มเดินสายค่าตัว สองพันห้าร้อยถึงสามพัน บาทพาลัดเลาะไปกับรถเชฟโรเลต ตอนนั้นยังไม่มีซิงเกิลแรกเลยต้องบอกเลยว่าระยะเวลาเจ็ดปีที่ผ่านมาลำไยค่อนข้างพัฒนาตัวเองได้ดีขึ้นเยอะมากๆและคิดว่าจะดีขึ้นเรื่อยๆต่อไปในอนาคตอย่างแน่นอนจะเป็นอย่างไรกับพัฒนาการที่เกิดขึ้นมาติดตามรับชมกันค่ะ